สวัสดีค่ะ วันนี้มากินป่นปลาแซลมอนค่ะพี่น้องนะคะ ย่างปลาแซลมอนเสร็จนะคะ เราก็เอาลงมาตำค่ะ เต๋าใส่มะเขือยาวด้วยนะคะ วันนี้ค่ะนี่จัดจานเลยนะคะ ก็ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรเยอะแยะค่ะ มีแค่พริกกระเทียมนะคะ แล้วเอาไปย่างก่อนนะคะ พร้อมกับเนื้อปลา แล้วก็มาตำพริกกระเทียม แล้วก็ใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าใส่ชูรสแล้วแต่เราชอบนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องไปเรื่อยๆค่ะ จนเป็นรสชาติที่เราต้องการค่ะ จากนั้นก็จัดใส่จานได้เลยค่ะ ไม่มีอะไรยากเลยค่ะนะคะ ถ้ามีปลาร้าตอนตอนปลาร้าสับก็เอาไปปลาร้าไปผัดก่อน แล้วก็มาตำใส่ได้ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นอ่ามันจะออกหอมๆอร่อยกลมกล่อมเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้เต๋าไม่มีปลาร้าชิ้นใหญ่ค่ะ เต๋าก็เลยได้ใส่น้ำปลาร้าแทนค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมากินป่นปลาแซลมอนด้วยกันค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนะคะ